มันจะหอมกลิ่นเหล้าของฉันนี่นะ แล้วก็รู้สึกเย็นๆที่ปากเลยอะ
ไม่อร่อยเลย
เหล้ามันก็เป็นแบบนี้แหละมันก็ต้องขมอยู่แล้วแหละ
ไม่อร่อย
ขม อะไรอะ
วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำเหล้าขาวนะคะ
ใช่เหล้าขาวเหล้าข้าวเปลือกนะคะ เราตอนนี้เราก็อยู่ที่มันแล้วนะคะเราจะมารู้ว่าเขาหมักยังไงแล้วก็ทำยังไงอะไรแบบนี้นะคะ
ข้างหลังเรานี่ก็จะเป็น
หมักไว้แล้วเนาะ
ใช่หมักไว้ประมาณ15วันเลยนะคะ
15 วันแล้วเขาใส่อะไรบ้าง
ใช่ ก็มีแต่ข้าวกับน้ำ <laughs> นี่นะก็จะเป็นแป้งที่เขาเอาไปผสมกับข้าวเปลือกแล้วก็แช่ไว้ประมาณ15วันก็จะมีอันนี้ด้วยนะเขาจะทุบให้แบบว่าให้ละเอียดเลย ดูทุกคนตรงเนี้ยมันจะมีแบบ รากนะรากไม้แบบ อันนี้นะก็จะผสมรากไม้แล้วก็มี ข้าวด้วย ก็
รากสมุนไพรเนาะ
ใช่รากสมุนไพรต่างๆเนาะรากอะไรก็ไม่รู้เราวันหลังเราจะไปถ่ายให้ดูแบบทีเดียวเลยเนาะเป็นก้อนแบบเนี้ย
ใช่ว่าเขาทำกันยังไงถึงเป็นก้อนแบบนี้นะคะ
ค่ะ นี่นะ
อันนี้จะไปผสมข้าวแล้วก็หมักไว้ใช่ไหม
ใช่คือก็ทำเป็นก้อนๆแบบนี้ออกมาเลยนะแล้วก็มาขาย
ใช่ นี่เยอะมากเลยนะคะ วันหลังจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะว่าทำยังไง ส่วนนี้ก็คือข้าวที่จะยังไงทำเหล้าใช่ไหม
ใช่ข้าวเปลือกข้าวสาร
เยอะมากเลยนะคะเนี่ยทางนี้ฝั่งนี้ก็มีนะ นึ่งเหล้า
นึ่งไว้ ประมาณ6ไหนะ
โอไข่นะคะ
วันหนึ่งก็จะได้ประมาณ
เท่านี้นะคะแต่ว่าต้องถึงเช้ามากเลยนะ ต้องตื่นตีหนึ่งเลยนะถึงจะได้6ไหเนี่ย
ตื่นตีหนึ่ง
คือยังไงกว่าจะได้เด้ามาทีละหยดเนี่ยมันยากมากเลยเนาะต้องมาหมักอะไรอีกนะต้องรอเวลาแล้วก็มานึ่งนึ่งแล้วก็ต้องรอนี่นะเห็นไหมมัน
ใช่ กว่าที่น้ำมันจะออกก็คือรอ
ใช่
นะ
เออ
อันนี้เฮ็ดอีสังเนาะ อันนี้เฮ็ดอีสัง
อันนี้นี่ ตัวที่ตั้งเจียวน้ำมันนั่นนะอันลองนั่นนะ
โอเคคือมันแบบเขาเกินเนี้ย
อืม
อ๋อแล้วน้ำมันก็จะตกมาทางนั้นนะทางรูนั่นจะกลายเป็นเหล้า นี่นะเขาจะเอาหม้อแบบนี้ไปวางไว้บนเตานะแล้วก็อายน้ำมันก็จะตกลงไป นี่มันก็ไม่มีรูนะ เขาจะเอาน้ำใส่ข้างบนเนี่ย ใส่ข้างบนนี้ไปเลย นี่นะเขาจะมีแบบ อันนี้มารองรับน้ำหนักของมันนะน้ำหนักของไม้อันตัวเมื่อกี้นะเพื่อไม่ให้มันตกเข้าไป อ๋อแล้วก็จะเอาน้ำเทเข้าไปตรงบนนี้ แล้วข้างหน้าน้ำข้างหน้าก็จะไหลมาตรงนี้ น้ำตรงนี้ก็จะไหลออกไป นั่นนะรู
ใช่ป่ะเนี่ย เลี้ยงกว่าเลี้ยงเลยได้กิน กินน้ำก็เมาไงก่อน เนาะ
ไม่รู้
เอ๊ะ เราป่าเราเป็นเรานี่นะเรานี่นะ
นี่นะ เรามันก็จะลงทีละนิดทีละนิดเองนะคะ แล้วก็เอาน้ำเข้าเอาน้ำออกอะไรเนี่ยกับ
ใช่ เราใส่น้ำไว้บนเตา แล้วก็อันนี้ไม่ใช่น้ำอันที่มันลงมาแบบนี้ อันนี้จะเป็น
เหล้า
อายน้ำ แล้วก็อายน้ำข้าวอะไรแบบนี้เนาะ คือจะเป็นอายมันลงมาเอง
ก็คือเหล้าใช่ไหม
ใช่ กลายเป็นเหล้าแบบนี้ นี่นะเหล้าที่มันลงมานี่นะ เรากลัวแบบว่ามันจะมีแบบไม่สะอาด มีข้าวติดมาอะไรแบบนี้ เราก็จะเอาผ้าบางๆนะมากั้นอีกทีนึง ให้มันกองไปอีกทีนึง
นี่นะข้างหลังเรานี่ก็ยังไงอะนึ่งใช่ไหม <laughs> นึ่งเหล้า
นึ่งไว้ ประมาณ6ไหนะ
12
อ๋อ
นี่
นี่นะเหล้าอันนี้คือได้มาแล้วเนาะ
อันนี้คือเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วกว่าจะได้นี่คือวันนึงเท่าไหร่นะหลายถุงเนาะ
12 บุ้ง 12บุ้ง
12ถุง
2ถุง
ได้ประมาณ12
ได้ประมาณ12ถุงเลยนะ
ใช่
งั้นเรามาดูว่าเหล้ามันลงยังไง
ไป
เนาะ
อันนี้นึ่งเสร็จแล้วก็จะเอาไปทิ้งเลยนะ
ปลาก็กินหมูก็กินไก่ก็กิน
ปลาก็กิน หมูก็กิน ไก่ก็กิน
วัวก็กินนะ
วัวก็กิน
วัว ก็กิน
หมูก็กินไก่ก็กิน
เขาจะนึ่งแล้วเอาแค่น้ำมันนะน้ำมันก็จะเป็นเหล้า อันนี้อายมันออกมายังกลิ่นเป็นเหล้าอยู่เลย
ผมมันโตก็เคยกินก็กินหมดนั่นนะ มันโตมันเคยกินก็มันกินนั่นนะ
อันนี้น้ำออกมา โอ้อันนี้ก็น้ำข้าวมัน นี่นะเขาจะซ้อนทับไปอีกทีนึงแล้วค่อยใส่ข้างบนแล้วก็น้ำมันก็ ลงไปข้างล่างอีกที
เราป่าแล้วมาเราป่าอย่างนี้นะ
สวยสวยสวยงาม อันนี้ปกน้ำอ่ะเนี่ย
ตรงนั้นน่ะ
เหล้าเนี่ยเราจะดูนะว่ามันดีหรือไม่ดีนะเราจะดูที่ฟองมันถ้าฟองมันออกเยอะแบบนี้เราก็
ถือว่ามัน
ถือว่ามันดี
ดีแล้วก็มันแรงอะไรแบบนี้นะ กินแก้วเร็วนี่ถือว่าเมาเฮ้ยบางคนก็ไม่เมานะมันมีบางคนอะไรแบบนี้นะคะไม่เหมือนกันนะ
เหล้าถุงนี้นะถุงละประมาณ26,000 แจ๊ดนะคะถ้าเอามาชั่งเป็นกิโลเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ30กิโลเนาะ
ใช่
จำหอม
แล้ว
ลองเอาตัวไปชั่งดูซิว่ามันจะได้30
ตัวเราเหรอ
ใช่
มันก็เกินสิ
จะดูว่ามันจะหนักกว่าเหล้าหรือว่าจะ
โอ๊ยตาย โอ๊ยตาย
เห็นไม่มีอะไรขวาง
คือวันนี้ซุ่มซ่ามมากเลือดออกเลยเห็นไหมทุกคน
ไม่กล้าถ่าย
โอ้ยโอ้ยแสบอีบัวแก้ว
คนสวยจริงๆนางหอม
นางบัวแก้ว
นางหอม
โอ้ยช่างมันเถอะ
ไปทำแผลก่อนไหม
ไม่เป็นไรหนังเหนียวจะตายแล้วอะ
หนังเหนียวแค่เลือดออกเอง
เท่าไหร่
โอ้42ได้มั้ง42กิโล
มันเจ็บนิดนึงนะแสบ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  เนี่ย ไปชั่งกิโลนี่เหรอเจ็บขาเลยเรา ไม่น่าเลย
แต่ถือว่าสวยมากนะเนี่ย
เปล่าสวยมั้งแค่ซุ่มซ่ามมั้งเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ยังไหว โอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่เจ็บแล้วหายแล้วค่ะ บัวแก้วจะชั่งดูว่า จะได้กี่โลนะคะ
จะหนักกว่าเหล้าไหม
ขึ้นไปเลย ยังไงก็ต้องหนักกว่าเหล้าอะเพราะว่าคนนี้ไม่ใช่เหล้า
เท่าไหร่เท่าไหร่
40 40ไม่ถึงเลยโว้38ยังไม่ถึงเลย 37.9 โอ้นางบัวแก้วทำไมเจ้าเช่นผอมยิ่งนักเนี่ย
เขาไม่เรียกว่าผอมยาเขาเรียกว่าหุ่นดี
หุ่นดีตายแหละเขาเรียกว่าแห้งค่ะนางแห้ง
นางแบบหุ่นนางแบบค่ะ
นางแบบอะไร ทำไมไม่ซื้อ
หุ่นนางแบบเขาไม่กินข้าว โอ้ เหล้าเจียาไอ้สังหน่อยเนี่ยอ๋อหลอกอัญชัน
มันก็กันนะตัวนี้นะ ยกอะ
นี่นะเหล้า ดอกอัญชันเหล้าอัญชันนะ
เหล้าแช่
สีมันก็จะสวย
เหล้าแช่หลอกอันชัน
สีมันก็จะสวยมาก
ใช่มันจะเป็นสีฟ้าฟ้านะคะ
ค่ะ
เราจะมาชิมดู
เราชิมกัน
ไม่เคยกินนะเนี่ย
คือ มาถ่ายเขาทำเหล้าก็ต้องกินโชว์เนาะ
ใช่
ไม่ใช่คนขี้เหล้านะ
ใช่ก็แค่ชิมดูนิดเดียวเอง
ชิมชิม
แล้วก็มานั่งกินชิวๆเนาะ ดีว่ามาดูที่เขาทำเหล้าก็
กินมันแรง
แรงเหรอ
ไม่เคยกินน้ำหอม
นี่นะน้ำ
โอ้สีมันสวยอ่ะ
ไหน
อืม
อ๋อ แค่นั้นเองเหรอ
เอาอยู่
อ๋อเราสองคนไงมาใส่ดิ เราจะชนแก้วกันไงลืมไปแล้วเหรอ
โอ้จะไหวไหมเนี่ย
พอแล้ว
แค่นี้พอนะเดี๋ยวเมาไม่ไหวจริงๆ
นี่นะ สวยมากมันจะเป็นสีฟ้าฟ้า กินมัน มาแก้วชนแก้ว ชนแก้วก่อนไหม
กำเป
โอ้ my god มันขมมากเลยแต่ว่ามันจะยังไงอ่ะ มันจะหอมกลิ่นหรอกอันชั้นนี่นะ แล้วก็รู้สึกเย็นๆที่ปากเลยอ่ะ
ไม่อร่อยเลย
เหล้ามันก็เป็นแบบนี้แหละมันก็ต้องขมอยู่แล้วแหละ
จื้อ มาน่ะ
ไม่อร่อย
ขม
มันแบบคิวๆอะไรอะ
กิ๊ก
คิว
ขมไหมคิวๆมันจะยังไงมันจะขมแล้วก็เย็นๆเนาะเย็นๆที่ปากเลยอะ
อืม เออ จะไหวไหมจะหมดไหม
แต่ว่า
ตรงนี้เนี่ยเรานะ
ถ้าคนชอบกินเหล้านี่น่าจะอร่อยมาก
มั้ง
<laughs> เนาะ
คือเราไม่เคยกินเนาะ
กินให้หมดดิเสียดาย กั้นใจกินนี่
เดี๋ยวกลับไปนอนละ
แบบนี้แบบนี้ มาเราสอน
กินเหล้าหรือกินยาเนี่ยแบบเนี้ย
อร่อย
จะลองดู
good so good
จามหอมอร่อยหมดแล้วไม่อร่อยก็อร่อยหมดแหละ
อร่อยจริง
เตรียมน้ำไว้ให้เราด้วย
เนี่ยอร่อยเนี่ย วันนี้นี่หันยี่
เอาน้ำเอาน้ำน้ำน้ำ
โอเคโอเค
เขียวอันนี้สีหัน
อันนี้แช่ยัง
อันนี้เป็นช่างอ่ะ
อันนี้เป็นยาลองยา
ลองย้ายซะ
เป็นยาหักไม่หักต่อละเทิน
อ๋อ อันนี้ก็คือเหล้าแช่ยานะคะ
นี่มันจะเป็นสีเหลือง
เราลองยา นี่เรา
แช่ยาสมุนไพร
เฟ่ รากสมุนไพร
นั่นนะ
ใช่รากสมุนไพรนะ
โอ้มีครบมากอ่ะ
นี่ก็จะมาชิมดูอีกนะ
จ๋าหอมชิมแล้วกัน
โอ้ยเอาอันนี้กินไปเลย ชิมดูด้วยกันสิจะได้ดูรสชาติไงว่าเหมือนกันไหมอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> โอ้ย โอ้โหมันร้อนที่คอหมดเลยเนี่ย
เขาคืนนี้เอาอันแดงๆสีแดงมานี่เป็นไงล่ะ
อีกอันนึงนะ
ลองชิมดูเนาะสีมันจะเหมือนน้ำผึ้งเลยนะสีเหลืองๆเนี่ย
จัดไป ใช่ เอาให้หมดเลย
โอ้ยเยอะมากเลยไม่เอาเยอะขนาดนั้น นี่นะคนละครึ่ง
ครึ่งก็ไม่ได้
นี่นะ โอ้ยเยอะว่ะ
เอ้ยทำดีๆด้วย เอาทำไมของเราเยอะกว่า
ไม่เท่ากันแล้ว
นี่นะ
โอ้กลิ่นแรงมากเลยเนี่ย
เป็นไง
ไม่ค่อยขมเท่านี่นะ
หรอ
จริงลองชิมดูดิ จริงไหม โอ้แก้วโดนหลอก
เหมือนกันแหละ
มันก็คือเหล้าเขาเบิกไงมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ โอ้อะไรแตก
ตกใจ โลโล
<laughs> ฟืน
ฟืน ไม่ใช่โล
<laughs> ฟืนแตก
ภาษาไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าโล
โหล
โล
โหล กินให้หมดเลยเสียดาย
กินก่อนสิ
มาชนแก้ว
แกมไป อะไรขนาดนี้ ทำไมต้องเป่าด้วย
ไม่ได้เป่าก็แค่แบบว่า จะกินแบบไหนดีนี่นะ
ว่ากินเหล้า
ง่ายจะตายเนาะจะยากอะไรกินเหล้าเนี่ย ไปเลยเอาไป
นี่นะ
ลุ้นลุ้น โอ้เก่งมากเลยเยี่ยมเยี่ยม นี่นะก็คือเหล้าแบบเอาอะไรแช่เนาะแช่รากสมุนไพรแล้วก็หลอกอัญชันนะคะ เหล้าธรรมดาก็มีนะคะ ข้างหลังเราอะไรแบบนี้ ถ้าใครอยาก
กินต่อกินต่อกินต่อ
ต่อเหรอไม่พอแล้ว ไม่อะไรคอมันร้อนไปหมดแล้ว ถ้าใครอยากจะติดต่อหรือว่าอยากจะซื้อเหล้าอะไรก็ติดต่อมาทางเราได้นะคะ
เราบ้านกวางเนาะ
สองคนใช่เราวันกลางนะคะ